สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ น้องใบบุญงง ลุงหนุ่มทำอะไร ช็อตนี้ขำทั้งรายการ เมื่อลุงหนุ่มจะซื้อลาบูบู้ให้น้องใบบุญ โหนกระแสวันนี้ สิบเก้า เมษายน หนุ่มกรรชัยพิธีกรได้เชิญน้องใบบุญ เด็กชายวัยห้าขวบ ที่สนใจในเรื่องธรรมะ และอยากบวชจนนิพพาน โดยในบางช่วงบางตอนของรายการโหนกระแส หนุ่มกรรชัยได้ถามน้องใบบุญว่า หนุ่มกรรชัย หนูอยากได้ของเล่นอะไร จะซื้อให้สักอย่าง บอกลุงมีไหม อยากได้ไหมของเล่น เอาป๊อปมาร์ทไหม รู้จักป๊อปมาร์ทไหม ลาบูบู หนูรู้จักไหม มันเป็นตุ๊กตากระต่ายที่มันยืนแบบนี้ แล้วมันก็แยกเขี้ยว หลังจากนั้นลุงหนุ่มได้ทำท่าทางให้น้องใบบุญดู แต่ดูเหมือนว่าน้องใบบุญจะไม่สนใจ งานนี้ทำหลายคนถึงขั้นฮากระจายเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ